วันนี้นะครับผมทำหัว เสร็จไปหนึ่งหัวแล้วนะครับ หัวนี้หัวที่สองนะครับของคุณพ่อประหยัดบุญสาครนะครับ จัดเข้าระบบงานหนักชุดล็อกนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นระบบขัดแซมสามนะครับ หัวนี้พ่ออยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ พ่อซื้อแกนไปแล้ว แต่เปลี่ยนแกนแล้วมันสีไม่ได้นะครับ เสียงดัง ก็ในงานเปลี่ยนแกนนะครับ หนึ่งต้องละเอียดจริงๆนะครับ เราต้องมาจับจุด mark นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเนาะ ปึ๊บครับนี่หน้าแปลนแซมสามนะครับ ต่อไปเวลาเราเปลี่ยนตะแกรงนะครับ อย่างนี้นะครับ เราเปลี่ยนตะแกรงเรา หมุนน็อตสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เวลาใส่นะครับ เวลาข้าวมันติด เวลาเราใส่เนาะ ให้เอาไม้เขี่ยข้าวออกดีๆนะครับ ให้มันสะอาด ค่อยเสียบเข้าไปนะครับ ไปปุ๊บ ครับนะครับ แล้วเวลาหมุนน็อตนะครับ ให้ ให้น็อตมันเข้าไป จำซะก่อนนะครับ เนี่ยครับ หมุนให้สุดเกลียวก่อน ให้มือเราหมุนไม่ได้นะครับ แล้วเราค่อย เอาประแจหมุนอีกทีนะครับ ในการหมุนนะครับ ในการหมุนให้หมุนสลับนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ข้ามมาข้างล่างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ข้ามมาข้างล่างฝั่งนี้นะครับ หัวนี้ผมจบให้คุณพ่อ สามพันสองร้อย นะครับ ส่งกลับไปจังหวัดพิจิตรนะครับ เอาไปใช้ งานหนักๆได้เลยนะครับ โอเค ในการใช้หน้าแปลนแซมสามผมสอนหลายคลิปแล้วนะครับ เมื่อใช้เสร็จให้คลายออกด้านซ้ายมือนะครับ พอดีเราปล่อยข้าวได้นะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปทีละเกลียวนะครับ ทีละเกลียว ทีละเกลียวได้จุดที่ชอบแล้วล็อกน็อตหางปลานะครับ ครับ โอเค วันนี้ผมส่งกลับวันนี้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ